สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ วันนี้มาดูนะครับผมแม่อ้นนะครับ ผมคลอดลูกนะครับ ผมได้3วันแล้วนะครับ แม่ทองดีนะครับ เราจะจับดูนะครับ ผมขนาด3วันนี้จะตัวโตแค่ไหนนะครับ จากตัวแดงๆนะครับ ผมกลายเป็นมีสีเทาๆด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือลูกอ้นนะครับ3วันเองนะครับขนอ่อนๆนี่เริ่มแล้วเนี่ย มีขนอ่อนๆแล้วนะครับนี่ครับ ใครสนใจอยากเลี้ยงอ้นนะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมแสนรู้นะครับ ผมที่บ้านก็ได้นะครับ ผมหรือว่าจะเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับ ผม เลี้ยงอ้นรายได้ดีนะครับ ผมเดือนละแสนก็ยังได้นะครับ ผมนี่ครับ ใครสนใจนะครับ ผมอยากสอบถามรายละเอียดนะครับ ผมลูกอ้น แม่อ้นพ่อพันธุ์อ้นนะครับ ผมหรือว่าอ้นวัยรุ่นนะครับ ผม อ้นรุ่นกลางนะครับ มีขายนะครับ ผม 0825614365 นะครับ ติดต่อฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมได้นะครับ เพื่อนๆ มีทุกรุ่นทุก ขนาดนะครับ ผมนี่ครับ ตัวโตๆใหญ่ๆนะครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมยินดีตอบคำถามนะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ